ครับสวัสดีครับจากร้านผลิตออดิโอแอนด์เซตคันนี้เห็นเป็น S Class W สองสองหนึ่งนะครับคันนี้เป็นเครื่องเสียงธรรมดานะครับ ถ้าเป็นโลจิกเซเว่นก็จะมีทั้งหมดตรงนี้ในหน้านี้สี่เมนูนะครับก็จะมี On Off l o ลจ c กอยู่ด้านขวาเพิ่มขึ้นมานะครับคันนี้เป็นตัวดแตนด์ดนะครับไม่มีฟังก์ชันเครื่องเสียงฮาร์มันโอเคคันนี้ก็เป็นงานรีแพร์ทั่วไปนะครับแต่คันนี้ลูกค้าได้นำลำโพงมาให้ใส่เองนะครับก็คือแกเอาของเฮิร์สมานะครับ ตัวตัวธรรมดาของเฮิร์สจำรหัสไม่ได้และในส่วนงานด้านหลังนะครับ<ล>ก็คือก็เปลี่ยนลำโพงทั้งหมด4ประตูครับแล้วก็จะชุดหนักหนักหน่อยก็คือชุดอารีแพในส่วนของซับวูเฟอร์นะครับแล้วประกอบกลับลงไปก็คือจะลื้อตั้งแต่เสาซีทั้งหมดนะครับ เหมาะออกกนะครับอันนี้ประกอบไปเรียบร้อยแล้วก็คือแผงเรียเด็กด้านหลังนี่ยกออกนะครับเพื่อจะเอาซับวูเฟอร์รีแพ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เพิ่มเติมมาอีกนิดนึงก็คือในตัว S Card แทบจะบอกว่า100%เลยและกันสำหรับรถที่บางคนที่ซื้อมือสองมานะครับมันจะมีบูทโชคอยู่ในประตูทั้งหมด4ประตู ก็คือบูต,ตัวนี้มันจะเป็นลักษณะผมเรียกไม่ถูกเป็นโฟมพอครบอายมุมันก็จะ,ะละลายเป็นผงนะครับก็คันนี้ก็จะทำการเปลี่ยนทำเป็นยูนิเทนเข้าไปแทนนะครับประตูก็จะไม่รู้สึกกึกกักมันจะมีถ้าเกิดบูธหลวมเนี่ยประตูมันจะสามารถขยับฟรีได้เยอะตอนนี้ก็ค่อนข้างจะฟริกเลยลองเปิดให้ดูคร่าวๆแล้วกัน ช่วงระยะประตูจะน้อยลงสําหรับรถที่บูธง่ายๆหมดไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยระยะประตูมันจะมากกว่านี้เยอะครับมันจะไม่รู้สึกจังหวะล็อกจังหวะก,กึกเนี่ยมันจะหลายจังหวะอยู่แต่คราวนี้ก็จะเหลือจังหวะของตัวโช๊คที่เป็นตัวค้ำประตูไวอโอเคก็ <This is S 1> <go> จบการโม้ในงานที่เสร็จเรียบร้อยนะครับโอเคครับก็าฝากผลงานไปด้วยนะครับกับร้านว่าลิตออเดอ a รียแอนด์แอสเซนะครับอยู่ถนนน <ะ S 2> วา,วามีนเบอร์ติอ์ดต่อ0823434332ขอบคุณนะครับผม